ซื้อสลากออมสิน เก้าแสน บาทนะครับ ถูกรางวัลการันตี เก้า หมายเลขทุกงวดแน่นอนได้กี่บาทนะครับ คุ้มหรือเปล่าคลิปนี้มีคำตอบกันครับ แล้วแถมยังได้ลุ้นรางวัลมูลค่ากว่า สามสิบ ล้านบาท และรางวัลอื่นๆอีกกว่า สามสิบ รางวัลนะครับ แค่ซื้อหลักแสนก็การันตีว่าถูกทุกงวดแน่นอนนะ แต่อาจจะไม่ได้ถูก รางวัลมากนักนะครับ ถูกแบบเลขท้ายนะครับ เดี๋ยวลองไปดูกันนะ สลากออมสินนะครับดิจิทัลอายุ สอง ปี งวด สองร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ หน่วยละ หนึ่งร้อย บาทนะครับ โอกาสถูกรางวัลนะครับ ลุ้นรางวัล ยี่สิบสี่ เดือน ยี่สิบสี่ งวดนะครับ โดยรางวัลที่ หนึ่ง มูลค่า สามสิบ ล้านบาท และรางวัลอื่นๆ บุคคลธรรมดาไม่เสียภาษีดอกเบี้ยนะครับ ไม่เสียภาษีฝากครบอายุนะครับ ได้ทั้งเงินต้นคืน แล้วก็ดังได้นะครับ รางวัลพร้อมกับรับดอกเบี้ยอีกด้วยนะครับ หนึ่ง บาทต่อหน่วยเลยนะนะครับ เพราะนั้นรางวัลดีๆขนาดนี้ห้ามพลาดเด็ดขาด รายละเอียดนะครับ เริ่มรับฝากตั้งแต่ สอง กุมภาพันธ์ หกเจ็ด เป็นต้นไป บุคคลธรรมดาอายุตั้งแต่ สิบห้า ปีขึ้นไปนะครับ อายุสลาก สอง ปี ถูกรางวัล มีโอกาสถูกรางวัล ยี่สิบสี่ ครั้ง หน่วยละ หนึ่งร้อย บาทนะครับ ฝากครบ สอง ปีได้รับ ดอกเบี้ย หนึ่ง บาทต่อหน่วยนะครับ ร้อยละ ศูนย์จุดห้า ต่อปีนะครับ กรณีผิดเงื่อนไขนะครับ ฝากไม่ครบ หก เดือน หักส่วนลด สอง บาทต่อหน่วย ฝากไม่ครบ สอง ปีไม่รับอัตราดอกเบี้ยนะครับ วงเงินในการรับฝากนะครับ หนึ่ง สามารถทำรายการฝากได้นะครับ ตาม แต่ที่คุณจะระบุนะครับ อย่างเช่นคุณจะฝาก หนึ่งพัน ห้าพัน หนึ่งหมื่น ห้าหมื่น นะครับ หนึ่งแสน ห้าแสน ก็สามารถทำได้ สามารถระบุจำนวนเงินที่ต้องการฝากตั้งแต่ หนึ่งพัน บาทขึ้นไปและสูงสุดไม่เกิน สิบ ล้านบาท โดยระบุจำนวนเงินที่หารด้วย หนึ่งพัน ลงตัวเท่านั้นนะครับ เพราะมันหน่วยละ หนึ่งร้อย บาทเนาะ วงเงินการทำรายการสูงสุดนะครับ สิบ ล้านบาทต่อวันนะครับ วงเงินรวมการโอนภายในบัญชีตนเองด้วยนะครับ ธนาคารจะไม่ออกใบสลากให้ในกรณีเป็นดิจิทัลนะครับ และแต่สามารถตรวจสอบผ่านแอป MyMo ได้ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวนี้ไม่จำเป็นต้องไปสาขาก็ได้นะครับ ห้า สามารถฝากเพิ่มในทะเบียนสลากเดิมได้โดยไม่ต้องนะครับฝากใหม่นะ ระยะเวลาการจ่ายดอกเบี้ยนะครับ จ่ายดอกเบี้ยเมื่อครบกำหนดระยะเวลาเท่านั้นนะครับ แล้วก็จะโอนเงินต้นพร้อมโอนเงินที่ซื้อสลากนะครับ พร้อมดอกเบี้ยเข้าบัญชีคู่โอน การออกรางวัลทุกวันที่หนึ่งของเดือนยกเว้นเดือนมกราคมและพฤษภาคมจะออกวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม และ สอง พฤษภาคมเท่านั้นนะครับ หยุดจัดจำหน่ายวันที่ออกรางวัล การรับเงินรางวัลโอนเงินรางวัลเข้าบัญชีเงินฝากเผื่อเรียกที่บัญชีคู่โอนในวันถัดไปหลังวันออกรางวัลนะครับ เงื่อนไขหลักนะผู้ฝากจะต้องมีบัญชีเผื่อเรียกที่บัญชีคู่โอนนะครับในการรับโอนอัตราดอกเบี้ยแล้วก็เมื่อสลากครบอายุก็จะรับเงินต้นคืนด้วยนะครับ สอง ต้องสมัครใช้บริการ Mobile Banking MyMo นะครับสำหรับการทำ ผ่านแอปพลิเคชันนะครับ นะทำการฝากถอนต่างๆง่ายนิดเดียว สาม ไม่รับฝากร่วมหรือบัญชีเพื่อประโยชน์ของผู้เยาว์ สี่ ไม่สามารถใช้เป็นหลักทรัพย์กู้เงินธนาคารออมสินนะครับ หลักทรัพย์ประกันผู้ต้องหาในชั้นสอบสวนของตำรวจอัยการและประกันตัว ในจำเลยในชั้นศาลหรือหลักประกันการออกหนังสือค้ำประกัน L ทับ G ได้นะครับสลากครบอายุโอนเงินสลากครบอายุเข้าบัญชีเงินฝากเผื่อเรียกที่บัญชีคู่โอนนะครับ รางวัลนะครับ รางวัลที่หนึ่งนะจำนวนหนึ่งรางวัลมูลค่านะครับสามสิบล้านบาทรางวัลที่สองจำนวนหนึ่งรางวัลมูลค่าหนึ่งล้านบาทรางวัลที่สาม ห้ารางวัลนะครับจำรางวัลละ หนึ่งหมื่น บาทรางวัลที่สี่ สิบรางวัลรางวัลละ สามพัน บาทรางวัลที่ห้า สิบห้ารางวัลรางวัลละ หนึ่งพัน บาทรางวัลเลขท้ายสี่ตัวหนึ่งรางวัลรางวัลละสองร้อยบาทรางวัลเลขท้ายสามตัวหนึ่งรางวัลรางวัลละสี่สิบบาท ฝากครบสองปีนะครับก็ได้ดอกเบี้ยหนึ่งบาทนะครับหนึ่งบาทต่อหน่วยนะนะครับเท่ากับ ศูนย์จุดห้า นะครับถอนคืนได้หนึ่งร้อยหนึ่งบาทนะครับการออกรางวัลธนาคารออมสินจะออกรางวัลนะครับที่สำนักงานใหญ่ทุกๆวันที่หนึ่งของเดือนโดยทำการถ่ายทอดสดผ่านสื่อออนไลน์ Facebook นะครับตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกา สิบโมงครึ่งถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสิบนาทีนะครับ อ่าเดี๋ยวไปดูวิธีการซื้อสลากกันนะครับว่าจะซื้อสลากอย่างไรนะครับวิธีการโดยละเอียดนะครับ ซื้อสลากออมสินพิเศษ สอง ปี เก้าแสน บาทจะได้รับ เก้าพัน หน่วยนะครับซึ่ง เก้าพัน หน่วยนั้นจะถูกรางวัลนะครับจะถูกรางวัลเลขท้ายสามตัวจำนวนเก้าหมายเลขนะครับเลขท้ายสามตัวเลขละสี่สิบ บาทนะครับเก้ารางวัลหรือเก้าหมายเลขก็สี่สิบคูณเก้าก็สามร้อยหกสิบ บาทสามร้อยหกสิบ บาทถูกตลอดยี่สิบสี่งวดก็ แปดพันหกร้อยสี่สิบ บาทนี่เป็นการถูกขั้นต่ำนะครับแล้วก็ไปลุ้นรางวัลอื่นๆเอาซึ่งมีโอกาสที่คุณจะถูกอยู่นะครับ ครบกำหนดจะขายได้นะครับหน่วยละหนึ่งร้อยหนึ่งบาทคูณ เก้าพัน ก็ เก้าแสนเก้าพัน บาทนะครับถูกรางวัลทุกงวดสามร้อยหกสิบ บาทต่อต่องวดนะครับคูณยี่สิบสี่ แปดพันหกร้อยสี่สิบ บาท เก้าพันเก้าร้อย เก้าแสนเก้าพัน บวก แปดพันหกร้อยสี่สิบ บาทก็เป็น เก้าแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสี่สิบ บาทนี่คือรับไปเน้นๆเลยนะครับ ก่อนจากการใครมีคำถามอะไรสามารถสอบถามเข้ามาได้ฝากกดไลค์กด subscribe และกลับมาพบกับสลากออมสินนะครับถูกรางวัลได้รางวัลเท่าไหร่คุ้มหรือเปล่านะครับในคลิปหน้านะฝากกดไลค์กด subscribe ด้วย ก่อนจากกันนะครับฝากกันไว้หน่อยข้อมูลดีๆจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับมาตรการป้องกันความเสี่ยงและปิดช่องโหว่ภัยทางการเงินทุกรูปแบบจะทำให้คุณนะครับปลอดภัยและก็ลดการสูญเสียนะครับเงินได้ทุกช่องทางเลยหนึ่งเลยนะครับข้อกำหนดงดส่งลิงก์ผ่าน เอส เอ็ม เอส อีเมลนะครับรวมถึงลิงก์ขอข้อมูลสำคัญเช่นชื่อผู้ใช้งานรหัสผ่านหรือเลขบัตรประจำตัวประชาชนผ่านโซเชียลมีเดียนะครับซึ่งจะเริ่ม เริ่มกุมภาพันธ์หกหกนะครับเสร็จทุกแห่งมิถุนายนหกหกนะครับ ปิด เอส เอ็ม เอส นะครับและเบอร์ call center ที่แอบอ้างเป็นธนาคารปิดเว็บไซต์หลอกลวงหลอกลวงนะครับรวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วเสร็จแล้วทุกแห่งนะครับจำกัดหนึ่งบัญชีใช้งานกับ Mobile Banking ได้เพียงหนึ่งอุปกรณ์ต่อหนึ่งธนาคารเสร็จทุกแห่งมีนาคม สอง ห้าหกหก นะครับ เพราะนั้นถ้าใครเจอลิงก์แปลกปลอม เอส เอ็ม เอส อีเมล นะครับ ขอข้อมูลสำคัญอ้างตัวว่าเป็นสถาบันทางการเงินต่างๆ ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า ลิงก์เหล่านั้น อาจจะเป็นลิงก์ของมิจฉาชีพ ห้ามคลิก ห้ามกรอกข้อมูล ห้ามให้ข้อมูลเหล่านั้นเด็ดขาดนะครับ ห้ามติดตั้งด้วยนะ เพราะนั้นห้ามติดตั้งเลย แล้วก็แจ้งเตือนบนโมบายแบงกิ้งก่อนทำธุรกรรมทุกครั้ง และให้ผู้ใช้ประเมินการตระหนักรู้ต่อภัยทุจริตเป็นระยะนะครับ ซึ่งจะเริ่ม เริ่มแล้วมีนาคม สองห้าหกหก เสร็จทุกแห่งมิถุนายน สองห้าหกหก ปรับปรุงระบบการรักษาความปลอดภัยบนโมบายแบงกิ้งให้อัปเดตสม่ำเสมอจะช่วยลดนะครับการแฮ็กการเข้าไปนะครับ การที่มิจฉาชีพนะครับ รีโมทคอนโทรลเข้ามานะครับ เริ่มกุมภาพันธ์ หกหก เสร็จทุกแห่งมีนาคม หกหก ยืนยันตัวตนขั้นต่ำนะครับ ด้วยสแกนใบหน้าเมื่อเปิดบัญชีแบบไม่ได้ไปสาขา เปลี่ยนวงเงินหรือโอนเงินมูลค่าสูงนะครับ ก็สแกนใบหน้ามันจะช่วยป้องกัน อย่างน้อยนะครับ ถ้าเกิดมีใครรีโมท เครื่องเข้ามาที่ตัว ตัวมือถือนะครับ แล้วมันจะโอนเงินที่มีมูลค่าสูงๆเนี่ย มันก็ต้องใช้ใบหน้าใช่ไหม ถ้าเกิดเรารู้ทันนะครับ รู้ทันเราก็ไม่ให้ใบหน้ามัน มันก็จะลดการสูญเสียวงเงินที่มีมูลค่าสูงนะครับกำหนดเพดานวงเงินการถอนการโอนสูงสุดต่อวันให้เหมาะสมกับความเสี่ยงของกลุ่มผู้ใช้บริการแต่ละประเภทนะครับ เริ่มกุมภาพันธ์ หกหก เสร็จทุกแห่งมิถุนายน หกหก มันจะทำให้นะ คุณสูญเสียได้น้อยลง เรียกว่าจำกัดวงเงินความเสียหายจากที่เสียหมดบัญชีเป็นแสนนะครับ อาจจะเสียแค่หลักพันอะไรประมาณนี้นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ต้องมีสตินะครับ ทุกครั้งนะในการใช้บริการและจำไว้เสมอว่าธนาคารไม่ได้ขอข้อมูลส่วนตัวคุณผ่านทางโทรศัพท์ หรือให้คุณติดตั้งดาวน์โหลดนะครับ แอปพลิเคชันแปลกปลอม แอปพลิเคชันอะไรก็ไม่รู้นะครับ หรือกดลิงก์เพื่อกรอกข้อมูลอันเนี้ย ธนาคารไม่มีแน่นอน เพราะนั้น อย่านะ ถ้าเจอพวกนี้ปิดทันทีอย่าไปสนใจนะครับ